กุ๊กกูวันนี้แม่มานำเสนออีกหนึ่งเมนูที่แม่ให้ลียากินเป็นประจำตอนเช้านะคะ นั่นก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เน้นว่าต้องเป็นรสธรรมชาตินะคะ เพราะถ้าเป็นรสหวานนะคะ จะทำให้เด็กติดหวานและก็เสียสุขภาพได้จ้า ส่วนเด็กคนไหนที่กินยากนะคะ ก็ให้แม่นำมาผสมกับผลไม้ที่ลูกชอบกินนะคะ วันนี้แม่เลือกนำมาผสมกับกล้วยบดนะคะ จะบอกว่าโยเกิร์ตนะคะ มีแคลเซียมสูงนะคะ จะทำให้ร่างกายของเด็กนะคะ ดูดซึมแคลเซียมจากน้ำนมได้ดีขึ้นนะคะ และยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะจ๊ะ จะทำให้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะคะทำให้เด็กไม่มีปัญหาท้องผูกนะคะ หมอที่ฝรั่งเศสนะคะ แนะนำให้ลียานะคะ กินโยเกิร์ตตั้งแต่อายุ 9 เดือนเลยนะคะ แต่หมอที่เมืองไทยแม่ไม่มีข้อมูลนะจ๊ะ ต้องไปเช็คกับหมอที่เมืองไทยอีกทีนะคะ ว่าเขาเริ่มให้เด็กกินตอนอายุกี่เดือนกันนะคะ เนี่ยค่ะลียาก็จะกินแบบนี้นะคะ เป็นประจำเลยนะคะ จะบอกว่าช่วยได้ดีมากเลยค่ะ เรื่องท้องผูกนะคะ และคลิปนี้นะคะ แม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปแม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า Au revoir ciao ciao à bientôt สวัสดีจ้า